หม่ามี้สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี้จะพามาทำ Scotch egg ในแบบของหม่ามี้นะคะ ใช้หมูสับห่อนะคะ ไม่ได้ใช้เกล็ดขนมปัง ทำแบบง่ายๆรสอร่อย adapt เอานะคะ ไปดูขั้นตอนการทำกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Scotch egg my style วันนี้เราจะทำ Scotch egg กันนะคะ ต้มไข่ปอกเปลือกให้เรียบร้อย หม่ามี้ได้ไข่มาแผงหนึ่ง ต้มไข่ให้สุกเลยนะคะ ถึงข้างในปอกเปลือกไว้ให้พักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันต่อไปนะคะ ใส่ไข่ไปลูกหนึ่งแล้วนะคะ แต่ไข่แดงสองลูกเป็นไข่แฝดค่ะ
ผมจะใส่ผงปรุงรสไก่หนึ่งช้อนชานะคะ Chicken powder one teaspoon แล้วก็ผงชูรสครึ่งช้อนชา เอ็ม เอส จี half teaspoon จะ five flour และ two tablespoon ตามแป้งทอดค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ล้างมือแล้วนะคะเอาหมูมาห่อไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มที่อ่าหมูที่หม่ามี้ผสมเครื่องให้ดูเมื่อกี้นะ ไข่ต้มให้สุกเลยนะคะ ห่อก็เหมือนจะไม่หุ้มนะ แต่ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวหมูหุ้มเองเห็นไหมหุ้มแล้วค่ะ จริงๆแล้วมันจะต้องทำหนา หมูมาทำใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ เอาแบบหนาๆเลยอ่ะ อันนี้หมูหม่ามี้มีแค่ครึ่งโล ก็เอาแค่นี้เนาะ มีแค่ไหนเอาแค่นั้นนะ ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้แล้วก็มาแบใส่ใส่ที่มืออย่างนี้นะคะ จะได้ห่อง่ายเห็นไหมเหมือนมันจะไม่หุ้มเนาะหมูแต่มันหุ้มนะคะ วันนี้หม่ามีทำสิบลูกนะ เดี๋ยวทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
ปั้นเสร็จแล้วค่ะสิบลูก เดี๋ยวเราไปทอดกัน
เอามาทอดไข่กันนะคะ เปิดไฟแรง น้ำมันร้อนเสร็จแล้วค่อยผ่อนไฟลงนะคะ ปกติแล้วต้องใช้น้ำมันท่วมๆมันจะได้เหลืองง่ายนะคะ แต่อันนี้หม่ามีใช้น้ำมันนิดเดียว กิ้งๆเอาค่ะ เห็นไหมเนี่ย แบบนี้ก็ได้แล้ว กิ้งๆเอาค่ะ กิ้งๆไข่เอา ทอดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เหลืองแล้วค่ะ ทำซอสราดใส่หอมแดงลงไปผัดนะคะ ผัดหอมแดงให้หอม อันนี้มีพริกหวานสามสีนะคะหั่นเป็นลูกเต๋าเอาลงไปผัดค่ะแล้วก็ใส่พริกเขียวรสเผ็ดไปด้วยนะคะ ผัดให้พริกสุกนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ จะออกหวานเปรี้ยวหวานนะคะ ชูรสหน่อยนึง ตามด้วยน้ำมะขามเปียก สามช้อนชานะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ กะเอาประมาณสองช้อนชา ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ต้นหอมค่ะ ถ้าใส่ผักชีด้วยก็จะหอมมากๆเลยนะแต่ทีนี้มันไม่มีผักชีก็ไม่ต้องใส่ ปรุงรสเปรี้ยวหวานนะคะ อืมอร่อยเลย
เสร็จแล้วค่ะ จะเป็นไข่ลูกเขยก็ไม่ใช่ รสชาติแตกต่างค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ สกอชเอ็ก